แม่เด้อ
เก็บดอกไม้มาฝากท่านผู้ชม วันนี้ว่าง
ว่างครับทุกคน
เออ แม่ว่างลูกว่างก็เลย ออกไปข้างนอกนิดนึง
ออกไปข้างนอก
เหมือนเดิมจ้ะห้างใกล้บ้าน
ทางไกลบ้าน
ใช่ <laughs> เดี๋ยวพาหนุ่มๆไปกินมื้อเที่ยงกันทุกคน
ครับ
เก็บดอกไม้มาฝาก ดอกไม้ริมทาง มันมาหอมดอกแม่ อาจจะเป็นเยี่ยวหมาก็ได้ไงเอ้ยตัวเองไม่ได้สิ เดี๋ยวได้คันจมูกโอ้ย
ฮอลแลนด์ โง่
เดี๋ยวได้คันจมูก
บอกหมดเล็กอยู่ใน
Ansikte, vad
ทำไม น้องง้อ ก็ใส่หน้าแมทธิวแมทธิวก็จบ
ไม้ริมทาง ไม้ริมทางสีชมพู
มันหอมบ่
อายาเดี๋ยวตัวเองคันจมูก ชื่อทุกคนสวยไหม ไปเดิน
Te.
ว่าเทโอเกีย
TGR han menar, han vill gå på TGR.
Han prøver jätte min vän sin efternamn.
Terry. Terry. ใส่รองเท้าอันใหม่
De ser inte så ner ut.
Sluta se.
Mina ser mer ut än dina.
ดอกนี้สวยจัง สวยจัง สีม่วง เสียงนกเนาะ
นก
จอจี้ <laughs> นกร้องเพลง
นกร้องเพลง ครับ
ดูไอเชอรี่ แต่ว่ามันขมทุกคน ลูกเล็กๆนี่คือขมมากอะ
โอ้เพื่อนแมทธิว
Hälsa på dem.
เพื่อนแมทธิว Say hi. Hello vänner. Hello. แบะ
Se, han kollar mamma.
แบะ Du kommer nära du. Kommer nära. Så. อ้าว วิ่งไปกางเกงหลุด <laughs> ไอ้มันหนักลูกเอ้ย น้องหนัก เดี๋ยวทุงอีกซอน Jättelätt. อเล็กซ์
ดื้อแล้ว ดื้อ
จะกินซูชิบอ
ซูชิ มื้อเที่ยง น้องไม่กินซูชิอ่ะลูก
Bror, äter inte du sushi bor? Han äter laxsushi, mamma. Han säger. Vi kan beställa sådana stort på. Annars kan vi gå på bordet och det kostar väldigt mycket.
På den sätt det hade to biter
Lax? Ja, det kan du få.
laks. <laughs> Det er ikke nok for lunsj.
Vad du får den? Du får den. Bror.
Sove? Hun?
Husker du mamma som sov igår?
Ja.
Deilig. Wow.
Film igår det var sånn er det det lærer folkene som har familien som
Mhm.
har mange barn.
Barn og
Og så
Sluta.
mamma og pappa noen ganger det er urettferdig.
Mm, det var.
Forstår du?
Men alltid
Hæ?
Nej.
Alex, Matthew, forstår du?
Ja, vi förstår mamma.
Ja.
Bror, är det för taggad? ทุกคน
ได้แล้วเหรอ
สาม มัน3 for 2
3จ่าย2
อือฮึ
โอ้แม่อยากอ่าน
Obama.
Barack Obama. Mamma, vill inte du ha Prince Harry, mamma?
Nei, jeg vil ikke nå lenger.
Där mamma, han Prince Harry.
Du vet.
Ben.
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 <laughs> Ben igår.
Ben.
Varför ser det ut som han?
Ben. Jaha.
Det var han.
Ja. Det var Prins Harry.
ได้แล้วใช่ไหม
Är det stor, mamma?
For stor.
Ja. Nej, men jag liker sånn, mamma.
Nei, det er ikke noe fin.
Jeg ikke liker sånn hårt, men jeg liker mye.
อ๋อ โอเค โอ้ทุกคน
ได้หนังสือสามเล่ม
ได้หนังสือ3เล่ม
3 for 2
3
ซื้อสองซื้อสามจ่ายสอง
ซื้อ3จ่าย2
ครับ
ตัวเล่มไหนที่ถูกก็เล่มนั้นไม่ต้องจ่าย
ครับ
159อันนี้เนาะ
ครับ
เป็นรักโรแมนติกเหรอ
ครับ
เป็นอะไร
อะไรหรอ
เป็นโรแมนติกเหรอ
ครับ
อันนี้189
อันนี้159
ทำไมอันนี้บางจัง
ไม่รู้
ทำไมแพงแพง159
อือฮึ มันจะดีมาก
สงสัยเล่มนี้2เล่มนี้ไม่ได้นี่เนาะราคาเท่ากัน
ครับ
โอ้โห
ดีใจมาก
ดีใจมากมาแล้วก็ได้เจอเลย
อือฮึ
ก็ หนังสือที่ชอบด้วย
ครับ
ส่วนคนนี้เขาจะไปดูเสื้อผ้าจ้ะ หรือจะกินขนมร้านนี้ลูก
ดูก่อน
ไม่กินเหรออ่ะ ไป ออกจากร้านหนังสือทุกคนเข้าร้านเสื้อผ้าเนาะแต่ว่าไม่ได้ถ่ายทุกคนช่วงซัมเมอร์นี้เขาก็ลดประมาณ 30-70% นะ ทุกร้านเลยหมายถึงร้านเสื้อผ้านะทุกคน แล้วร้านหนังสือของอเล็กก็ถูกใจหนังสือที่ให้ดูอะทุกคนก็ซื้อมา3เล่ม 3เล่มนี่จ่าย2เนาะ เสร็จแล้วก็มานั่งแวะ <laughs> ร้านกาแฟทุกคนวันนี้ขอดื่มกาแฟ1แก้วเป็นแก้วเล็กเนาะ ส่วนแมทธิวน่ะเขาสั่งเป็นฮอตช็อกโกแลตทุกคนอเล็กเขาเป็นสมูทตี้แล้วก็เป็นครัวซองเห็นไหมช็อกโกแลตครัวซองทุกคน นะ เราเหลือ ช็อกโกแลตกับกาแฟรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวใกล้จะมาแล้ว ร้านกาแฟทุกร้านนี่คือมีลูกค้าวนเวียนเข้าอยู่ตลอดเวลาเนาะ ร้านเบเกอรี่ขายดีมากเพราะฝรั่งชอบเวลาว่างชอบพากันมาดื่มกาแฟมากินเค้กพูดคุยกันอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าคนแก่คนหนุ่มคนสาวก็ต้องมานั่งที่ร้านกาแฟยามว่างเนาะทุกคนซึ่งขายดีมากต่างประเทศขายดีมากจริงๆนะ นั่นแหละ ใครชอบแบบไหนก็สั่งแบบนั้นเนาะส่วนมากก็จะเป็นพวกแซนด์วิชเป็นเค้กเป็นมุฟฟินเป็นอะไรอย่างเงี้ยทุกคนในร้านเบเกอรี่นะ เนี่ยของแมทธิว นะเนี่ยของอเล็กของแม่เป็นกาแฟ ลาเต้แก้วเล็กนะทุกคนวันนี้สั่งแก้วเล็ก <laughs> หนุ่มๆก็ขอกินแค่นี้จ้ะบอกเอาแซนด์วิชอะไรไหมบอกไม่เอาแม่เดี๋ยวแม่จ่ายเยอะว่างั้นบอกแม่บอกไม่เป็นไรนานๆเรามากินทีเนาะไม่ได้กินทุกวันคือเราไม่ได้ใช้ตังค์ทุกวันนะทุกคน นั่นแหละจะใช้ตังค์แค่ตอนที่เรา บางวันออกมาข้างนอกก็แทบจะไม่ได้ใช้เลยเดินเล่นๆเฉยๆอะทุกคนนั่นแหละ ก็ <laughs> ขยันหาเงินก็ขยันกินอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไรเนาะทุกคนเนาะเราจะกินอะไรก็กินไปเลยจ้ะไม่กินก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยเดือดร้อนกระเป๋าตัวเองอะทุกคนเอาง่ายๆเนาะนั่นแหละ
Har de inga filmer längre? Men var den filmen var? London.
ก็สวยดี
Oh, man kan vara med till shopping. Nej. Alex, kom!
โอ้ สวยเนาะ
Ja, det blomster.
เออรู้
Ja, men jag önskar det på, men det är jättebra.
แพงเนาะ
Men det är fint.
เรียโก1,000ไหนแบบของอเล็กมีอ่ะ
Det är gammel, gammel mamma.
อ๋อ
Den är inte ny.
รู้
Åh, jag saknar att köpa Ninjago-set.
Ja.
Det är jätteroligt.
Hur är det Bounty Bro?
นี่ไง
Men nu har vi inte följt serien.
อันนี้อเล็กก็มีไม่ใช่หรอ
Nej.
ไม่มี
Kolla allt det nya som har kommit. Det har kommit guldiga. Vem är det? Golden Cone.
แย่งนกกินแล้วทุกคน
Hemma.
ต้นนี้มันหวานนิดนึงไง
ไม่ดู เป็นไง
ต้นนี้หวานนิดนึงเนาะ ดูทุกคน หวานนิดนึงแต่แบบนี้จะขมมากนี่ ขมมากทุกคน นี่หวานนิดนึง
Ja, absolut.
Kan du ner?
อ้าวแมทธิวมีเพื่อน สีดำน่ารักสีดำ
อ่า
<laughs> มันว่าอะไรนะ คุยกับมันว่าอะไร แบ๊เหรอเหรอ <laughs> อ่ะ ถูกใจหนังสือ
ถูกใจ
ใจหนังสือ
อันนี้ผมอ่านอันนี้ให้ไหม
ผม
อ่านหลังใช่ไหม แม่บอกอู้มันคือจะดี
มันคือสีดี อ้าวแกล้งกันจะถึงบ้านไหมลูก
3 2
3 for 2เสียตังค์ไปแล้ว
ครับ เดี๋ยวต้องไปซื้อที่ห้างเพราะว่าทำในโทรศัพท์ไม่ได้
ทำโทรศัพท์มันทำไมไม่ลดราคาให้อเล็กอะ
มันไม่ได้ครับ
อเล็กเป็นสมาชิกเนาะในร้านน่ะ
ครับ
แต่ว่า ในโทรศัพท์มันไม่ลดราคาให้อะ มันราคาเต็มอะ
Sluta.
ไปที่ร้านก็ได้ราคาแบบ
ครับ
ซื้อ3จ่าย2
ครับ
เออ ก็ได้ถูกอยู่
ครับ
ปะ ถ้าเจอแบบถูกๆอย่างเงี้ยอเล็กอะถ้าเจอแบบถูกๆอย่างเงี้ย
ต้องวิ่งแล้ว
ต้องซื้อเพราะว่า ไม่งั้นเราจะจ่ายราคาเต็มตลอดมันก็ไม่ไหวเนาะซื้อมันก็แพงอยู่เด้ เออ
แต่ผมคิดว่าห้างมาได้alltid ha 4 for 3.
นะ
Det trodde jag alltid hade, mamma.
จะ เหรอ
Mm.
อืม
Men nu har det rabatt.
ถ้าเราซื้อเป็นแพ็กเกจอย่างนี้มันจะถูกเนาะแบบ
Ja.
ซื้อสี่จ่ายสามอะไรเงี้ยเออ ไป
Nej. Nej.
เอามาให้หมดนะเสียดายมัน
Okej. Oj, det blev ganska mycket. When I finish the shower.
หืม
Gör allt.
อะไรนะ เดี๋ยวหยิบสลัดก่อน
โอ้ผักเยอะ
เยอะหรือเปล่าไม่รู้รู้แต่ว่า ก็ได้อยู่
อืม
มีผักกาดแก้วแล้วก็แครอทเนาะ
ครับ
นั่นก็ไปเถอะ
อือฮึ
อเล็กทอดไม่กรอบเลยนี่
อืม
กรอบก็กินไปทอดแล้ว เสร็จแล้วทุกคน
ขอบคุณครับ อันนี้ได้
ชิ้นใหญ่ไม่แน่ใจว่ามันจะสุกหรือเปล่า ชิ้น มันเป็นชิ้นใหญ่อะทุกคนต้องหั่น สุกอยู่ทุกคน
โย่
เดี๋ยวแบ่งให้หนุ่มๆ เพิ่มให้อีก2ชิ้น
ขอบคุณครับ นี่ทุกคน Oi.
Sluta va?
Nej, den går av, men nå det går på. อู้ วัวแมทธิวชอบ อันนี้เป็นนิสกระเทียม เอลี่ครับ
Och så svettig.
ทุกคนจ้าวันนี้เป็นสเต็กหมู
วู้
สลัดสดเนาะจ้าแล้วก็มีเฟรนช์ฟรายด้วยเนาะ น่ากินไหมทุกคน
Springa
ก็ <laughs> ให้หนุ่มๆจ้าวันนี้แม่ไม่กินเนาะแม่มีปลาอยู่ปลานึ่งตั้งแต่วันนั้นทุกคนโอเคไปกินข้าวแลงกันจ้า
Ili.
That's nature.
Right.
วางวางวาง
Så
น่ากิน
Nice. This is not
Det hör det så.
จ้าทักทายทุกคนจ้ะ
Ja.
ตามที่เห็นจ้ะ มื้อค่ำวันนี้สเต็กหมู
สเต็กหมูไม่ใช่หมูสเต็กเดี๋ยวบอกสเต็กหมู
สเต็ก
สเต็ก
Steak. Som steak.
สเต็กหมู
โอเค varsågod กินเลยทุกคน
Vad tar först?
อ่ะ
Vad tar du en sån bit?
Ja.
Med kräm eller?
Ja. Nej, utan.
Jag tar halva då.
อยากบอกสเต็กนะ หมักด้วยเกลือกับพริกไทยดำแค่นั้นนะ ไม่ได้มีอะไรพิเศษวันนี้
Mm. Den var god. Ja.
ไม่ได้มีอะไรพิเศษเลยมีเกลือกับพริกไทยดำ นุ่มไหม
Mm. Är det bara jag som tycker det smakar ribba?
Ribba?
Det smakar ribba, mamma.
Hvordan smaker ribba?
What?
เออยเกลือกับพริกไทยยออ่ะ
Ja. Jag kommer själva på min man
อืม
Mm. Mm.
กินค่ะ ส่วนของคอยได้ปลาจ้ะ ปลาหนึ่งวันนั่นแหละ แล้วก็น้ำพริกปลาร้ามื้อนี้ต้องกินให้หมดแล้วจ้ะ วันนี้กินกับข้าวสวย จริงๆข้าวเหนียวก็เหลือจ้ะ แต่ว่าเราไม่อยากกินข้าวเหนียวมันแน่นท้องไปนิดนึงทุกคน เออ กินกิน
Oh, det var gott.
ขาแม่เย็นอีกแล้วมั้ง <laughs> เย็นอีกแล้ว
Nej. Mm.
อืม
Ja, du måste smaka en bit.
Lite.
Ska jag skära?
Kära ja.
Du får den här, mamma.
Ta med gaffeln. Då är mamma sämsta biten. <laughs>
อืม อร่อยดี
Mm.
Jag ger mig en bit.
Jag tror det var fett intresse ändå.
อืมอร่อยดี
Mm. เหมือน ribba ใช่ไหม
ฮะ
เหมือนหมูกรอบใช่ไหม
รสชาติเหมือนหมูกรอบเพราะว่า
อืม
หมูที่อบกรอบนะแม่ใส่เกลือกับพริกไทย
อือหือ
มันเลยเหมือน
อือหือ
มีเฟรนช์ฟรายด้วยทุกคน
อืม กิน กินค่ะ
อร่อยมากมาก Väldigt bra.
อืม
Very good.
อืม
พริกปลาร้ากับ ปลานึ่งพอ วันนี้ง่ายๆเลย
อร่อยเหมือนวันก่อนบอ
อร่อยคือเก่า
มันเป็นผี
มันเป็นผี ลมมันพัด
Då måste vi sjunga
ซอส
från den filmen. Ta filmen. Jag kan
อันนี้มาเล่นกันเถอะ
Ja, just det.
มาเล่นกันเถอะ
แม่นาค
อืม
มันเป็นผีแม่นาคเลย
Ja.
อืม
มาเล่นกันเถอะมาเล่นกันเถอะ
มาร์ค
Mark.
โอ๊ยรำคาญไปปิดแปะไปเปิดไปเขียบ อร่อยเนาะ ขอเป็นฟรายหน่อยนะ
ครับ วันศุกร์ทุกคน คิดว่านะผมจะไปกันกับเพื่อน
Jag kommer så sen.
วันศุกร์
อือหือ
นัดเพื่อนแล้วเหรอ
ครับคิดว่าหนึ่งสองสามสี่สี่คน
วันศุกร์นี้เหรอ
ครับกับผมห้าคน
จะไปผับกันเหรอ
อยู่ในเมืองกินขนมอย่างนี้เราก็จะไปซื้ออาหารเราก็จะไปซื้อของแล้วก็ทำอาหารที่บ้านเพื่อน
เหรอ นึกว่าจะพากันไปเข้าผับ
ให้เขา
ผับ
A pub
อืม
อืม
อืมไม่ดื่ม
อืม
เดี๋ยวคิดว่าทุกคน
ทำอะไรก็ทำ
ไม่18 alltså alla.
อีกแค่18เองค่ะ
อืม
แวมไออีกแค่18
Jag tror,
Han vet inte.
nej, jag tror en i september.
Han vet inte.
อืม เพื่อนบางคนยังไม่18 เข้าผับไม่ได้
อือฮึ อืมอืม
อืม
ไม่สู้กับผับไม่ได้ทุกคน
อืม
เสียดายบอ
Jag tror den fortfarande.
แม่ถามแมทธิวว่าเมื่อไหร่จะมีแฟน
Jag 15.
ฮะ
ไม่รู้
เมื่อไหร่จะมีแฟนแมทธิวตอบว่า เดี๋ยวก็มาแม่
อืมรอก่อน
รอก่อนแม่เดี๋ยวก็แฟนก็มา
อืม
แม่ก็เลยบอก อยากเห็นแฟนแมทธิวไปนั่งเชียร์ฟุตบอล <laughs> แต่เพื่อนในฟิล์มมี ในทีมมีแฟนกันแล้วเนาะ อืม
นวล
บางคน
อืม
หลายคนอยู่
อืม
อืม แต่ไม่ทุกคน
อืมใช่
อืม นี่มาส่อง ปลาแม่
Känns som det här bra.
ส่องปลาแม่อีก
Äta den här
โอ้หมูอร่อยทุกคน
หมูอร่อยอ่ะ
วันนี้แมทธิวก็ไปกับเพื่อนทุกคน ไปเล่นฟุตบอล เพราะแมทธิวมีรองเท้า ต้องลอง
รองเท้าใหม่ก็ต้องลอง
För det är lång เท้า
ลองบัวรอง
อ่ะ
Så.
รองเท้า
Så dåligt.
หืม รองเท้าไม่รู้ว่ารองเท้ามั้ง
รองเท้า
Oh no.
มันอะไรพูดร้อนร้อน ร้อน รองเท้า แมทธิวก็รู้
รอเรือ
เพราะว่าจินตนาการ
ตัวเองยังไม่หมดครับ
Alex, what you say?
ไม่ดีครับ
Alexander, vad sa du?
Mamma kolla ser näsan mamma.
มีขี้ดัง <laughs> บอก <laughs> จกขี้ดังให้คน จกขี้ดังให้ไทยบ้านเขาเบิ่ง คนหนึ่งก็อยากกัด คนหนึ่งก็ แกล้ง <laughs> อิ่ม ไหมล่ะ
Jag kommer ta den på riktigt. Men jag kommer ta den från han, jag lovar.
อิ่มไหมฮะ
อิ่มครับ
จริง แล้วจะไปกัดของน้องทำไม อ่ะ
På inte sista biten.
ขอน้องกินละ อันนั้นก็แกล้งเขา ค่ะทุกคน ดูว่าวันอาทิตย์นี้อเล็กจะได้ไปขายของหรือเปล่าทุกคนเห็นว่าฝนจะตก 50%
ทำไมฝนต้องจด ทำไมฝนต้องตก
ต้องตก
ทำไมฝนต้องตก ทำไมฝนต้อง
ต้องตกถูกแล้ว
ทำไมฝนต้อง ตก
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์ ทุกวันอาทิตย์
ดูตั้งแต่วันจันทร์มาเห็นว่า เห็นว่าจะมีแสงแดด ที่ไหนได้มาดูวันนี้จะตก 50% วันอาทิตย์
ไม่ดี
รอดู ว่าจะได้ขายหรือเปล่า อิ่มแล้วเนาะ อิ่มแล้วก็เก็บทุกคนเดี๋ยวขอล้างถ้วยล้างชามกันเด้อฝากคลิปไว้ซ้ำนี้จ้าขอบคุณที่ทักทายกันในคลิปอัน ชมคลิปกันเนาะนั่นล่ะทุกคนจ้าคลิปก็สิประมาณนี้ล่ะจ้ะ นั่นล่ะขอให้สุขสุขคนนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์เด้อบ๊ายบายจ้ะ
อืม
Bye.